ากเลย ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปเมื่อวานเราเปลี่ยนไปเลยเนี่ยเราก็จะไม่ได้เสียเราถามแล้วว่าถ้าเราเปลี่ยนไปเนี่ยค่าไฟเนี่ยเราก็ต้องเสียใช่ไหมเอางี้ว่ายังไหนๆเราก็ต้องเสียอยู่แล้วเราไปเสียเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าเนี่ยมันเสียมันวิ่งเร็วจริงสามพันกว่าจนเราคิดว่ามันมันเป็นเพราะหน้าร้อนแต่มาละเดือนนี้มัน สี่พันเจ็ดร้อย แต่ไม่มีใครใช้ไฟเลยไฟฟ้าทีไรก็จะได้รับคำอธิบายว่าเพราะเป็นอากาศหน้าร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ใช้มากขึ้นแต่มาสังเกตจริงๆก็คือเดือนนี้มันโดดขึ้นมา จากปกตินะครับ เป็นคือโดดมาเดือนละพันเลยเดือนนี้ สี่พันเจ็ดร้อย ซึ่งพอ สี่พันเจ็ดร้อย เราไปดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยมันใช้อะไรบ้างมันก็แอร์ตัวเดียวแล้วเราเราลองไล่เช็คดูว่าบ้านเพื่อนเนี่ยใช้ปกติเหมือนกันไหมก็สรุปว่าค่าไฟเราไม่ปกติแน่นะครับแล้วพอไม่ปกติก็แจ้งการไฟฟ้าไปแต่ก่อนแจ้งการไฟฟ้าเนี่ยเราลองสับคัตเอาท์ลงก่อน พอสับคัตเอาท์เสร็จเนี่ยมาสังเกตที่หม้อมันเริ่มขยับทีละนิดละนิดละนิด ทีเนี้ยไอ้ทีละนิดละนิดไม่เป็นไรแต่เวลาเราเสียบไฟเข้าไปเนี่ยแล้วเราปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆตัวแล้วเราลองเทียบดูอ่ะของเราก็ยังวิ่งเร็วกว่าของคนอื่นเขา นะครับก็เลยแจ้งการไฟฟ้าไปพอแจ้งการไฟฟ้าไปเนี่ยพนักงานก็มาเมื่อวานนี้นะครับพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอาเครื่องมาวัดว่าไฟรั่วหรือเปล่าพอน้องบอกว่าไฟไม่รั่วไฟไม่รั่วเสร็จปุ๊บเราก็บอกน้องมันก็ไม่ปกติ น้องก็เลยบอกเดี๋ยวผมชักสายเมนออกที่ไฟไม่ให้ไฟจากหลวงเข้านะครับ พอชักออกปุ๊บสรุปก็เหมือนเดิมขยับทีละนิดละนิดแต่น้องก็พยายามอธิบายว่ามันขยับทีละนิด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 เนี่ยกว่าจะได้รอบเนี่ยกว่าจะขึ้นหน่วยหนึ่งมันตั้งหลายรอบนะพี่ เราก็เลยอธิบายกลับไปว่าถ้ามันเสียเนี่ย มันเหมือนแบบว่าถ้าเสียบไฟเข้าไปเนี่ยมันเสียแล้วเนี่ยมันจะวิ่งมันจะวิ่งมากกว่าเดิมเลยถ้าเราใช้ไฟเยอะมันก็จะวิ่งเร็วมากเลยถ้ามันหลวมใช่ไหมครับทีเนี้ยเราน้องก็พยายามอธิบายว่า เปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนหม้อเลยไหมเราก็เลยถามว่าถ้าเปลี่ยนหม้อเลยค่าไฟเราจ่ายต้องจ่ายใช่ไหมแล้วถ้ามันเกินหม้อมันเสียจะชดเชยยังไงมาบอกว่าเขาเขาก็บอกว่า เราต้องไปเสียเงินเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเพื่อเอาหม้อมาเทียบ มาเทียบกับตัวนี้ว่า มันเสียจริงไหมซึ่งผมคิดว่ามันเสียอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่าไฟเราใช้ปกติอย่างเงี้ยมันเสียอยู่แล้วเราก็เลยต้องยอมไปเสียอีกหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเดี๋ยววันนี้จะไปทำเรื่องเพื่อให้เอาเอาหม้อมาเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเนี่ย ฝากให้กับเพื่อนๆดูแหละที่ทำคลิปลงไปว่า คอยสังเกตดูแล้วกันถ้ามันเสียเราก็ไม่รู้ว่าเสียเมื่อไหร่เราอาจจะเสียค่าไฟซึมๆมานานแล้วก็ได้ที่มันเพิ่มเติมพยายามเช็คดูหม้อแล้วกันพยายามสับคัตเอาท์แล้วมาดูที่หม้อแล้วกันนะครับ
ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
ตอนนั้นที่เจ้าหน้าที่มาชักสายออกหม้อก็ยังหมุนอยู่ใช่ไหมครับ
หม้อก็ยังขยับอยู่ทีละนิดละนิดละนิดเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราลองจากดูจากคำแบบเนี้ยกับบ้านอื่นพอเราสับคัตเอาท์ลงมันจะนิ่งเลย
จะหยุดเลย
มันจะเหมือนหม้อตายเลยครับแต่อันนี้ก็ยังขยับอยู่น้องก็ยังให้เหตุผลไม่ได้
แล้ว แล้วเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ใช่มันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เราอาจจะเสียซึมๆมานานแล้วก็ได้แต่ถ้าเราบอกว่าเปลี่ยนเลยเนี่ย เราก็ต้องจ่ายไปเต็มๆเลยจะไม่ได้อะไรเลยไหนๆเราจะเสียอยู่แล้วเนี่ยตังเนี่ย ยังไงมันต้องเสียอยู่แล้วนะครับสู้เราไปเสียเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็เอามาให้หม้อมาคีบอีกลูกดีกว่า เพื่อหม้อเสียแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่า เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะจ่ายชดเชยคืนยังไง ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะคิดคำนวณคืนยังไงอะถ้ามันเสียทีละเล็กๆน้อยๆน้อยๆเนี่ยจนมาวันนี้มันเสียเยอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการคิดคำนวณคืนเงินเนี่ยจะจะคืนยังไง มันเป็นเรื่องยากมากกับการจะได้เงินคืนแบบเนี้ย แต่เรื่องเสียเนี่ยเสียไวมากเราต้องเสียเพราะเราต้องใช้ไฟทุกวันใช่ไหมครับ
ต่อไปเราต้องสังทุกคนต้องสังเกตหม้อไฟฟ้าตัวเอง
ใช่ สังเกตครับแล้วก็พยายามดูแล้วกันครับเพราะว่าใช้ไฟเนี่ยมันมันกระโดดคือมันเป็นหลายหลายจุดหลายหน่วยนะ ยิ่งยิ่งเราได้ข่าวมาทุกวันนี้ระแวงมากเลย เราระแวงมากว่าถ้าเอามาคีบแล้วเดี๋ยวต้องมาดูว่าตอนคีบเนี่ยมันเดิน หรือเปล่าต้องให้คือมันมันระแวงไปหมดแล้วครับเพราะว่าไอ้เรื่องไฟฟ้าแพงเนี่ยมันไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวมันเป็นทุกที่หนองโพก็มีครับจดผิดหรืออะไรเงี้ยพอไปแจ้งปุ๊บก็ก็ก็แก้ตัวเลข
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ